สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับ episode นี้เรายังอยู่ที่รำพันรักวายุทะเลทรายค่ะ ชอบชื่อจังเลยนะคะ เพราะจังเลยค่ะ นี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องใหม่นะคะของทาง วี ที วี Thailand นะคะ เพราะว่าเจ้าภาพก็คือ Tencent Video นั่นเองค่ะสำหรับใน episode นี้เรามารู้จักนะคะ น้องกวนซางกันดีกว่านะคะ หน้าตาก็น่ารักดีนะคะสำหรับน้องกวนซางเองก็มีหลายๆ investor เลยนะคะ ก็ให้การสนับสนุนก็ถือได้ว่าไม่แน่ในอนาคตก็อาจจะมีดาวดวงใหม่ที่แบบเดินขึ้นมาอยู่แถวหน้าของวงการบันเทิงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนนะคะ ก็ขอให้มีงานนะคะ แล้วก็ได้ on air อะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าได้ on air เรื่อยๆนะคะ ผู้คนก็จะจดจำได้ว่าอ๋อคนนี้เอง คนนี้เองนะคะสำหรับกวนซางนั้นนะคะ เธอก็มีใบหน้าที่สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็แต่งกายด้วยไม่ว่าจะเป็นชุดในจีน costume โบราณหรือว่าในจีนปัจจุบันนะคะ ก็ถือได้ว่ามีความสวยน่ารักหมดเลยนะคะ เหมือนเป็นเหมือนเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนที่มีออร่า มีแสงเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้ <laughs> เวลาที่เดินมาก็จะดูว่าสว่างวูบเลยนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ รำพันรักวายุทะเลทรายเนี่ยตัวละครที่กวนซางเล่นก็คือเอ่อเกอซินเหวยนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นองค์หญิง แล้วก็เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกันในนวนิยายต้นฉบับนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นนางรองหนึ่งกันละกัน มี <laughs> นางรองหนึ่งนะคะ คือคู่รองคู่รองก็คู่หลักก็คือคุณฟางอี้หลุนกับน้องเฮอร์นี่เคอจือนั่นเองนะคะแล้วในเรื่องนี้นะคะ บทน่าจะถูกใจใครหลายๆคนค่ะ เพราะว่าเป็นบทผู้หญิงที่แบบโอ้โหโหดนะคะ เจอหน้านี้ก็จะทุบแล้วก็จะแซ่แล้วก็จะดาบแล้วก็คือเจอหน้าเตะต่อยสู้ทุกอย่างนะคะ เป็นคนที่แบบแบบอารมณ์ร้อนนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นผู้หญิงสวยๆนะคะ ที่มีบทบาทมากๆในเรื่องนี้เหมือนกับถ้าเปรียบเทียบเนาะก็ไม่ใช่ทะเลสาบที่เออไม่ใช่ทะเลทราย แหมทะเลสาบไม่ใช่ทะเลทรายที่แบบสงบนิ่งอ่ะเป็นทะเลทรายที่มีพายุมีความคลั่งไคล้แล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นตัวละครที่มี character ของของความเป็นอันธพาลหญิงอ่ะเออถือได้ว่าเป็นตัวละครที่เจ๋งมากๆนะคะ คนที่อ่านนวนิยายต้นฉบับจะชอบบทของเกอซินเหวยเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบทของเธอนั้นนะคะ มันจะไม่น่าเบื่อนะคะ มันจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นแล้วก็น่าติดตามนั่นเองนะคะสำหรับตัวละครตัวนี้นะคะ บทเนี่ยจะเต็มไปด้วยความดุค่ะ ความดุจะเป็นผู้หญิงที่ดุเป็นตัวตึงของทะเลทรายนะคะ นี่ก็คือบทของเกอซินเหวยเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ ชื่อเกอซินเหวยนะคะ มันจะเป็นเหมือนกับประโยคแนะนำตัวที่ที่นางชอบพูดในนวนิยายต้นฉบับนะคะ แล้วก็มีความกล้าด้วยอ่ะ คือถ้านางรู้สึกว่า เอ้ย ต้องโจมตีแล้วนะคะ อย่างการโจมตีเข้าไปในหัวใจของผู้ชายอะไรประมาณนี้ก็ค่ะ ชื่อเกอซินเหวย แล้วก็จำได้ว่าเมื่อคืนนั้นเจ้าไม่ต้องการข้าแต่ว่าข้าต้องการเจ้านะคะ ก็คือ นางนั้นสู้สุดฤทธิ์ค่ะนางตึงนะคะ <laughs> สิ่งที่นางอยากได้นางต้องพยายามสุดๆเลยนะคะแล้วก็วินาทีที่ที่แบบตัวละครเกิดซินเหวยยิ้มนะคะก็คือกวนซางเขาน่ารักอยู่แล้วนะคะก็จะดูว่ายิ้มแบบมีเสน่ห์แล้วก็มาเต็มอ่ะดูเสื้อผ้าหน้าผมซะก่อนเพื่อนๆคือจัดมาเต็มมากเลยนะคะถ้าถามว่ามีตรงไหนที่ด้อยกว่านางเอกนี่ยากที่จะตอบนะคะคือผู้หญิงแต่ละคนก็จะมีความสวยแบบคนละแบบนะคะแต่ว่าเครื่องแต่งตัวเราก็ดูได้เลยว่าจัดเต็มให้ทั้งคู่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนางเอกหรือว่านางรองหนึ่งนั่นเองนะคะถ้าเปรียบเทียบนะคะเกอซินเหวยเนี่ยว่าเป็นดอกไม้อะไรเงี้ยนะคะนางอ่ะเป็นดอกไม้พิษเพื่อนๆแล้วต้องเป็นดอกไม้ป่าด้วยนะดอกไม้ป่าที่เป็นพิษที่อันตรายนะคะถ้าเทียบกับว่าอยู่ในทะเลทรายก็ต้องเป็นดอกไม้พิษแห่งทะเลทรายที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะแต่ว่ากลายเป็นตัวของมนุษย์อะไรขึ้นมาแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆไปย้อนดูเนาะมันจะมีละครเรื่องหนึ่งซึ่งกวนซางเขาก็แสดงมาแล้วก็บทมันจะคล้ายๆแบบนี้คือเป็นผู้หญิงที่ที่มีความยังไงดีมีความแข็งแกร่งอะแต่ว่าในบทนั้นอะไอ้เรื่องก่อนนะคะหวานก็จำไม่ได้จำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้แต่ชื่อภาษาจีนมันก็คือฟู่ตู่หยวนนะคะเรื่องนั้นอะที่รับบทเป็นแม่ทัพมู่หลงอะเพื่อนๆจำชื่อได้ปะเออแม่ทัพมู่หลงบทบทจะเนี่ยแหละบทจะต่อสู้เก่งแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีความตรงไปตรงมานะคะปากจัดดุร้ายโหดนะคะพร้อมพร้อมที่จะเผชิญหน้าตลอดเวลานะคะคือพร้อมลุยตลอดเวลานั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในเรื่องนี้คือด้วยความที่แต่งตัวเต็มขนาดนี้แล้วก็เป็นแบบเหมือนเผ่าทะเลทรายนะคะก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปจากเรื่องจากเรื่องที่แสดงเป็นแม่ทัพมู่หลงนะคะตัวของเกอซินเหวยนะคะกับทางด้านนางเอกนะคะแม่นางหวงเป่ยซางเนี่ยทั้งคู่รู้จักกันนะคะแล้วก็เติบโตอยู่ด้วยกันนั่นแหละแล้วก็มีความคิดที่อยากจะเป็นอิสระมากๆนะคะคือเหมือนกับผู้หญิงในทะเลทรายอะไรประมาณนี้ในทุ่งลาบทะเลทรายกว้างๆก็มีความฝันว่าจะไม่โดนขัดขวางทางด้านความคิดนะคะแล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบอิสระเสรีได้ชมใต้ล่าอันกว้างใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าชีวิตจริงของพวกนางก็คือต้องอยู่แต่ในวังหลวงนะคะเป็นนกที่บินโบยบินวนไปวนมาอยู่ในทะเลทรายนะคะไม่ได้ไปไหนเลยค่ะแล้วต่อมาพอแบบได้โตขึ้นเนาะรู้จักกันอะไรประมาณนี้นะคะก็ทำให้คือด้วยสภาวะที่ที่ในวังหรือว่าคือเรียกเรียกได้ว่าในบ้านก็ไม่สงบนั่นเองค่ะก็โดนทางด้านของลุงเนาะก็อยู่ที่แบบวังวนในอำนาจนั่นเองนะคะก็เลยบังคับเนาะทั้งคู่เพราะว่าทั้งคู่มีฐานะเหมือนเป็นองค์หญิงทั้งคู่ก็ทำให้ทั้งคู่นั้นก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนชีวิตแล้วก็คือแลกเปลี่ยนแนวคิดน่ะแนวคิดทางด้านชีวิตด้วยกันแล้วก็กลายเป็นเพื่อนกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของ เอ่อทั้งคู่เนี่ยก็มีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ อย่างเกอซินเหวยเองนะคะ ก็ค่อยๆแบบมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโตขึ้นทางด้านจิตใจเช่นเดียวกันนางก็ต้องการจะช่วยหวงเป่ยซางให้หลุดพ้นจากปัญหานะคะ ส่วนหวงเป่ยซางเองก็จะเป็นผู้หญิงที่เติบโตขึ้นนะคะ จากที่หวานเคยเล่าไปแล้วว่าจากจิตใจอ่อนโยนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีความอ่อนแอสัดส่วนใหญ่ในช่วงแรกก็จะเปลี่ยนเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งแล้วก็สามารถจะพึ่งพาตัวเองได้นะคะแล้วก็ในการที่ลั่วเหวินจอมโจรนะคะที่เอาไปผิดเกี้ยวเนี่ยก็เพราะว่าเป็นความช่วยเหลือหวงเป่ยซางของของเกอซินเหวยนะคะเพราะว่าเกอซินเหวยนั้นก็เอ่อเรียกได้ว่าชะลอเวลาหลอกล่อหลอกล่อจอมโจรทะเลทรายเอาไว้ไอ้กลุ่มไอ้ลั่วเหวินอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็เลยทำให้เกิดการ ผิดแผนของทางไอ้โจรสลัดขึ้นมา แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวต่างๆนั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะตัวของกวนซางเองก็ได้บอกแล้วว่าชุดเสื้อผ้าหน้าผมพวกเราเห็นในโปสเตอร์แล้วเนาะมันก็จะเน้นไปที่สีแดงตระการตาแล้วก็มีเครื่องประดับเนาะที่เป็นแบบสีน้ำเงิน sapphire มากมายเลยนะคะก็ถือได้ว่าสวยงามทีเดียวค่ะแต่ว่าก็มีแต่งตัวในสไตล์อื่นๆด้วยนะคะก็ถือได้ว่าเรื่องนี้จัดเต็มกันมากๆเลยนะคะสำหรับกวนซางนั้นนะคะหลังจากที่เรื่องนี้ on air ออกมาเนี่ยหวั่นว่าจะมีเรื่องอื่นๆตามมาด้วยเพราะว่าก็ถ่ายทำไว้หลายเรื่องอยู่นะไม่ว่าจะเป็น A History of the Martial Arts นะคะก็ยังกระโดดไหวอ่ะก็คือเล่นบทที่มีเขาเรียกบทบู๊เยอะนะคะเดี๋ยวก็มีเรื่องนี้มาอีกนะคะผลิตโดยทางด้านของชิวหวันมีเดียนะคะแล้วก็ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันของคุณกู่หลงนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าน่าดูมากๆเลยค่ะก็บทนะคะบอกเลยว่าอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่จะมา on air ต่อจากเนี่ยต่อจากถ้าเรื่องนี้จบไปนะคะผลงานของกวนซางก็น่าจะทำให้คนแบบ จำเธอได้มากขึ้นมากขึ้นรับบทเป็นไปเฟยเฟยค่ะไปเฟยเฟยนะคะก็นิสัยก็ดุอีกแล้ว <laughs> เป็นผู้หญิงตัวตึงอีกแล้วนะคะซึ่งณจุดนี้เออก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับของคุณกวนซางเองก็บ่นเหมือนกันนะประมาณว่าอุ๊ยถ่ายทำให้ให้นางเอกของพวกเขาเนี่ยมาในบทที่มันเป็นห้าวๆตึงๆแบบเนี้ยหลายๆเรื่องแล้วก็ถ่ายทำพร้อมๆกันเลยอะไรประมาณเนี้ยคืออยากจะให้กวนซางนั้นได้ได้บทอื่นๆบ้างนั่นเองไม่อยากจะให้แบบพร้อมตีพร้อมต่อยอยู่ตลอดเวลาเนาะจะได้ไม่เหนื่อยมากอะไรประมาณนี้ก็เข้าใจหัวใจของเหล่าบรรดาแฟนคลับเช่นเดียวกันนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีเรื่องอะไรนะจูเซียงลู่อี้นะคะซึ่งเรื่องนี้ได้รับประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่าชื่อนางเอกนะคะชิวชิวจีนะชิวจี เจ ยู เจ ยู ภาษาจีนมันต้องจอจานวอแหวนสระอีไม้เอกใช่ไหมคะชิวจีเออรับบทโดยกวนซางนะคะ ซึ่งจะเป็นผู้หญิงที่แบบเออมาจากครอบครัวที่ยากจน แต่ว่าจิตใจดีโคตรๆเลยนะคะ ด้วยความจิตใจดีก็ทำให้มีโอกาสดีๆในชีวิตนะคะ ซึ่งในเรื่องนั้นจะเป็นในแนวสาธารณรัฐนะคะ ก็จะมีลักษณะที่เป็นแตกต่างไปจากจีน costume โบราณโดยสิ้นเชิง เพราะว่ามาเล่นในแนวริพับลิกันบ้างนะคะ โอ้ยมีต่อแถวยาวไปเลยค่ะ เพราะว่า investor นะคะ ดูแลอย่างดีเออ <laughs> กวนซางนี้มีอย่างน้อย สอง บริษัทนะที่หวานรู้อ่ะก็คือลงทุนให้น้องเขามาอยู่ในโปรเจกต์ซีรีส์หลาย ๆ เรื่องได้เยอะมาก ๆ เลยนะคะ น้องเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ก็เรียกได้ว่าน่าจะความนิยมเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เอาเป็นว่าจับตาดูกวนซางเอาไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็เราก็อย่าลืมดูเรื่องนี้เป็นเพื่อนกันนะคะรำพันรักวายุทะเลทรายค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ